สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดราคาควายทั้งช่อง9 ชนะจน ท่านผู้ชมครับพ่อทรงสิริพร้อมปล่อยแม่ทองกวาวท้อง2 6 เดือนหนาหนาตันตันแน่นแน่นเชื่องเชื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ใจที่มีมอบให้เธอ
ครับพ่อแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
พอซื้อว่าพอทรงสิริส่งสิริคชลิน
ครับผม ขอที่อยู่นะครับ
ไอ้277หมู่4
ครับผม
ตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมนครราชสีมาครับ
ครับเบอร์นี้สิมีเปิดราคาเนาะครับ
ครับ
สิมีเปิดราคา เป็นสายใดเนาะครับนี่
พ่อใหญ่มันน่ะเพชรอุดรครับ
พ่อใหญ่เพชรอุดรเนาะครับเนาะ
ครับ พ่อใหญ่มันน่ะเพชรอุดร
พ่อใหญ่เพชรอุดร งามตอนนี้สถานะท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง ประมาณ6 เดือนนะครับ
ท้องได้6 เดือนแล้วโอ้ใหญ่เนาะครับเนาะใหญ่หนาเลยคอ
ครับ ครับอ่างไง
อ่างใหญ่
ได้อีละอยู่ซื้อ
ใส่อัตลักษณ์ทั้งหน้าครับตาแต้มบ่ให้ผมเบิ่งหน้าเนี่ย
ตาแต้มตาแต้มแก้มจ้ำ เดี๋ยวครับตาแต้ม
นี่ด้วยครับ
นี่แก้มก็จ้ำพร้อมนี่
ค้าง
ใต้ค้างนี่ก็จ้ำเนี่ย
กับแต้มเนาะครับเนาะ
ครับค้างก็แต้ม
โอ
ตาแต้มแก้ม้จ้ำ
อัตลักษณ์นี่คือว่าชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
ครับนี่
อัตลักษณ์ชัดเจน
เชียงครับ
หน้าผาก
เชียง เลี้ยงไง
เลี้ยงง่ายพร้อมเชื่องเนาะ
ตรวจท้องแล้วหมอตรวจท้องแล้วว่าท้องแน่นอน
หมอตรวจท้องแล้วท้องแน่นอนจักเดือนก็
6 เดือนค่ะ
หมอตรวจท้องแล้วว่า6 เดือนคานะครับเด้อตั้งแต่มีนาเนาะ
ครับ
ประมาณเนาะครับ
มีนาเลยครับทับ28 กุมภาแต่ว่าเตี่ยวมีนาเลย
ครับผมนี่เด้อเล็บครับ เอิกบกพร้าวนี่โอ้ใหญ่คักครับ
ไงครับอ่างไง
เอิกบกพร้าวใหญ่เล็บกลมดี
เล็บงามครับเล็บงามครับ
เล็บงามบ่ขวางบ่ขัดกัน
ครับบ่ฟังบ่ขัดเบิ่งได้เลยครับเล็บหลังก็งาม
ครับผม นี่เด้อครับ เชื่อง
เชียงครับถ้าบ่เชียงจับบ่ได้จังซี่หรอก
ครับแม่นแม่น นี่เด้อครับอีกด้านหนึ่ง
เชียง ซื้ออีท้องเก่านี่
อ่างนี่ใหญ่ครับซื้อน้องทองกวาวนะครับเนาะ
อ่างไงครับ น้องทองกวาว
น้องทองกวาวอ่างใหญ่ สันปลาคอคอปลาเข็งนี่ได้เนาะครับเนาะตามตำรา
ได้ครับ ได้เลยครับได้ทุกอย่าง
ครับ
ทองกวาว มีเบิดละอ่องคออ่องเคอเลย
ใส่ขวัญเป็นจังไดกว่าครับ
นี่เรียกขวัญอุ่มเงินอุ่มทองนี่เด้มองพอวงไว้เด้
ใส่เขาเอิ้นหัววงไว้นี่เป็น
ขวัญเด้
ครับ
ขวัญถึกฉลกทุกอย่างแหละ
อ๋อขวัญดีเนาะขวัญมงคล
ขวัญดีขวัญมงคล มีพร้อมเรียบร้อย
นี่นะครับ ขวัญ
เล็บหลังเล็บน้อยก็สักที่ดีงาม
ครับ
บ่มีเป๋บ่มีเปือ
นี่เล็บก็งามเล็บน้อยหลัง
คู่น้อย
บ่มีขาดบ่มี
ครับ
นี่
หางบ่มีดอก
ครับหางนี่บ่มีดอก
หน้าบ่มีแดน
ครับ
หางบ่มีสุดบ่มีหลอด
ครับผม
อ่างไง
ครับ ไทยกับบักนาวเนาะครับเนาะ
ครับบักนาวแล้วครับ ไทยกับบักนาวพาเครื่อง
บักนาวตัด
อีหล่ะอยู่ซื้ออยู่ซื้อบนถ่ายคลิปได้ออกทีวี อยู่ซื้อลูกอยู่ซื้อ
โอ้
ยุงซี่ถือจัดว่าเชียงแหละ
ครับผมนี่ถ้าเฮ็ดได้สิได้นี่ถือว่าเชื่องเลยล่ะ
ถือว่าเชียง อยู่ซื้อลูกอยู่ซื้อ
เชื่องหนาไปเป็นแม่บอกนะครับเนาะ
ครับแม่บอกสบายเลยแหละครับ
แม่บอกสบายเลย
ก้อยลูกสองขาทองครับ
ลูกสองขาทองครับ
ครับ
ลูกสองขาทอง
ตัวแรกออกไปเป็นตัวผู้ขายไปแล้ว
ตัวผู้ลูกอิหยังล่ะครับ
ลูกตัวก้อน พอบ้านๆขายไปแล้วครับราคา
โอ้พอบ้านๆเป็นจังไดหน่วยการลูกเป็นจังได
โอ้ลูกใส่ได้เลยครับขายเอาซื้อเป็นพอพันธุ์ขายไปโยมเพื่อโค้ง60,000กว่า65,000
โอ้จักปีได้65,000เนี่ย
เอา6 เดือนกว่าสันวะครับเขา7 เดือนที่7นี่แหละครับ
โอ้ถ้าราคานี่ก็ถือว่าลูกบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับอยู่หน้าโรงพยาบาลลูกมันอยู่หน้าโรงพยาบาลอำเภอคงอ่ะเขาซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์
ลูกเป็นพ่อพันธุ์อยู่หน้าโรงพยาบาล
ครับ
อำเภอคง ถ้าราคานี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดเพิ่นกล้าซื้อไปนั่นแสดงว่าเพิ่นก็
เพิ่นมาเพิ่นก็
ต้องมีคุณภาพแล้วเนาะ
ต้องมีคุณภาพเพิ่นก็ต้องขอตาเพิ่นละ
ครับผม นั่นคือตัวการันตีเลยครับว่า
ครับ
การจ่ายลูกก็บ่แม่นธรรมดาอยู่นี่ได้ทราบว่าหมอเพิ่นอิหยังก็เพิ่นตรวจท้อง
หมอตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
เป็นตัวแม่เตี้ย
เป็นตัวแม่พร้อม
โอ้หมอคือเก่งแท้
เพิ่นการันตีแล้วว่าตัวแม่
ครับเพิ่นการันตีว่าตัวแม่พร้อมเด้อครับเด้อ
เพิ่นก็มีเทคนิคเพิ่น
เพิ่นมีเทคนิค
หมอเพิ่นพาว่าเนาะ
ครับ
นั่นส่วนออกมาผมบ่ฮู้
อันนี้ความว่าของหมอเพิ่นนะครับ
ก็หมอเพิ่นพาว่า
เอิ้นว่าใส่วิจารณญาณในการรับชมมึงนะครับเด้อก็รอติดตามมึงว่าสิแม่นจังเพิ่นเว้าบ่เพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นหมอเสียหมอแล้วเนาะ
นี่ครับ
เสียหมอเดี๋ยวผมขอเมืองไทยนะครับ
ครับ ไทย เรื่องนี้เลยครับ
ขยับเลยบ่
ท้องไปทั้งพุ่นหันมาหาเพิ่นลูก นั่นครับ
ปล่อยไปรถโอ้ไทย
ไทยบักหลับหลาย
เป็นจังได๋พ่อเว้าไทยผมฟังแนว
บักไทยบักน้ำตัดแล้วครับ
ครับ
ธรรมดาแล้วมันก็ยาก
ท้องท้องท้อง
ถ่ายรูปไหนถ่ายรูป
ท้องท้อง
ย่านคน
ครับเขาธรรมดาแล้วล่ะเขาหลังมันนี่เป็นจังซี่ล่ะ นี่เด้อครับโอ้ ใหญ่ปันสร้างเนาะ
ครับปันสร้างใช่ไหม
<laughs> น้องท้องกวาวเด้อครับเด้อน้องท้องกวาวท้องสอง
ท้องกวาว
ท้องสองคาอยู่เนาะครับเนาะ
ครับท้องสองคา
ผมว่าสิพยายามถ่ายหลังให้นะครับแต่ว่ามันขัง น้องเขาตื่นอยู่ ตื่นแปลก อ้าวนี่นะเด้อครับเด้อถ่าย
หันดักหาเพิ่น
ถ่ายนี่เด้อครับงามๆโอ้ยงามครับ
ย่างแบบลายไป ตลาดไปย่างงามๆไปหาเพิ่นหันตูดมานั่นละ
โอ้ยงามงามเด้อพี่น้อง
ต้องสิยัน
<laughs> เป็นธรรมดาแหละครับ ตื่น
กล้อง
ตื่น แต่ว่าเชื่องเชื่องอยู่ น่าเลี้ยง
เชื่อง ซ้ำนี่ถือว่าเชื่องอยู่
ครับ บ่แม่นสิขี่หลังได้พุ้นติ <laughs> นี่เด้อครับ ท้าย โอ้
เวลาล้างน้ำนี่ น้ำหุ่งเข้าหลังเลยเหรอ
คันลงน้ำนี่ก็สิดำงามแล้วเนาะครับเนาะ
ว้าย งาม
อันนี้ก็เป็นธรรมดาเด้อครับ ควายก็
โอ้ มาถ่ายมานั่งกันก่อนเว้ย
<laughs>
ล้างไว้ให้ยามมื้อแลง มีเวลาเข้ามาโลดยามมื้อแลง
ครับ
เราจะล้างไว้ให้เบิ่ง
เดี๋ยวคันยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาเอาไปเป็นเจ้าของดูแลใหม่ก็สิมาเบิ่งงัวนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อมีงัวนำที่สิปล่อยเด้อครับเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาเบิ่ง หาเดี๋ยวทันได้ปล่อยจังใดก็
ครับ
สิเบิ่งตอนอาบน้ำแล้ว
ครับ
ครับ พ่อฮ้องไว้เท่าไหร่บัดทีนี้
เปิดไว้ 13,500
13,500 เนาะครับเนาะ
ครับ 130,000
130,000
35,000
5,000 ครับผม ต่อรองได้บ่เนาะ
ก็สิคุยกันได้อยู่หั่นละ บ่กินข้าวคำเดียวดอก
ก็
ก็สิคุยกันได้อยู่หั่นละ
มาคุยเบิ่งเด้อครับเด้อ คันมักถืกใจแล้ว ทุกมื้อนี่คันว่าแม่พันธุ์นี่ โอ้ หายากอยู่เด้อ แม่งามๆ
แม่พันธุ์แหละครับ หายาก อ่างใหญ่จังซี่
ครับ นี่อ่าง บางตำราเพิ่นบอกว่าคือยังก้นบาตรเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่างจังซี่ให้ลูกดีเนาะ
แม่น นี่ขวัญก็มีนี่ ขวัญงาม
ครับ ขวัญงามก็มี
คอก็เข้าตำราเบิดเลย
ครับ สันปลาคอ คอปลาเข็ง
คอปลาเข็งนี่เห็นบ่เนี่ย
ครับ ใหญ่คัก งามงามงาม
ถือว่าเชื่องอ่ะ
ครับผม
ทั้งตัวเขาใกล้บ่ได้เลย
โอ้ย ทั้งตัวหมุนอยู่แล้วครับ
จับได้ลูบได้ ตาแต้มแก้มจ้ำพร้อม
ครับ
ตาก็แต้ม แก้มก็จ้ำ ใส่ค้างหมดเลย
ครับ อุดมทัศนี ควายงามไทยครบ
ครบ
ได้ครับ พี่น้องสนใจเดี๋ยวผมก็สิขอเบอร์โทรพ่อให้เด้อครับเด้อ พอดีพ่อลืมเบอร์โทรมานำกันแล้วจำบ่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมสิลงให้ครับ ในท้องมีเป็นลูกอีหยังก็ครับ
ลูกของไอ้เจ้ารุ่งโรจน์
ลูกของเจ้ารุ่งโรจน์นี่เป็นสายจังไดเนาะครับ
ผสมจริงครับ สายจากชลบุรี
เจ้ารุ่งโรจน์นี่เป็นสายชลบุรี
ครับ สายชลบุรี
ผสมจริง
ผสมจริงครับ
ไปผสมอยู่ไสครับ
ผสมอยู่นี่แหละครับ บ้านหนองพวง บ้านดาวเรืองนี่แหละครับ
โอ้ หนองพวงโตใหญ่ๆ นั่นบ่ครับ
แม่นครับ
เพิ่นชื่อลุง
เจ้ารุ่งโรจน์
โอ้ เจ้ารุ่งโรจน์
ครับ
มีโอกาสสิแวะไปเบิ่งเพิ่นอยู่
เจ้ารุ่งโรจน์
ครับ เจ้ารุ่งโรจน์เด้อครับเด้อ ใหญ่ยาวตัวนั้น เจ้ารุ่งโรจน์ ครับ สำหรับตัวนี้ชื่อน้องทองกวาวนะครับ พ่อก็เปิดไว้ 135,000 นะครับเนาะ กับเมียมาต่อรองมาเว้ากันเบิ่งได้ครับผม
บ่ได้ล้าง
ครับ บ่ได้ล้าง
ล้างแล้วก็เหลี่ยมยาวๆ พุ่นแล้ว
ครับ โอ้ งามงามงาม ใหญ่หนา บ่ได้วัดเด้อครับเด้อ พ่อได้วัดจักเทื่อบ่นอ ส่วนสูง
140 อ่อนๆ นี่ละ
พ่อบอกว่า 140 อ่อนๆ ว่าซั่นครับ
มันบ่วัดให้ มันบ่ยืนนิ่งให้เฮาวัดเนาะ
แม่น ผมก็ไปยามใดก็ถือตลับเมตรไปนี่ก็บ่ได้เข้าใกล้จักเทื่อ
เนี่ยเข้าใกล้มันก็แบบจะเห็นนี่แหละ
ครับผม
ดึงตลับเมตรออกแล้วมันก็หมุนหน้าหมุนหลัง ไม่ขี้คร้านวัด
แม่นแม่น มาเบิ่งโตเนาะพ่อเนาะ
มาเบิ่งโตเอา
เออ มาเข้ามาเบิ่งโตจริงโลด คันว่าเห็นหน่วยก้านเบื้องต้นแล้ว
ว่าเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้ก็เอาไป
ครับ ส่วนสูงก็โอกาสกับพัฒนาลูกเขาสูงแน่นอนเนาะ
แน่นอนครับ
โอกาสที่เขาสิพัฒนาได้พอดีๆ
150 กว่า
ครับผม
ที่ผสมมาเนี่ย เขา 150 กว่าเด้
ครับ
150 กว่าถือว่าสูงอยู่ครับ
ครับ ครับ
เจ้ารุ่งโรจน์
เจ้ารุ่งโรจน์นะครับเด้อ
ผสมจริงครับ
ผสมจริง ไปนี่บ่กี่เดือนก็ได้กินน่องแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น มัน 28 กุมภา เขาก็เดือนหนึ่งมี 28 มื้อ เขาก็ไล่เอาแต่มีนาไปเลย
ครับผม
นี่ 6 เดือนค้านี่แหละ ตรวจท้องแล้วอีกต่างหากผ่าน
ครับ ตรวจท้องผ่านเรียบร้อยแล้ว หมอบอกการันตีให้อีกว่าอาจสิเป็นโตแม่พร้อมเด้อครับเด้อ คาดการณ์ของหมอนะครับเด้อ เป็นการคาดการณ์ ครับพี่น้องครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ขอฝากนะครับเด้อ ฝากน้องทองกวาวไว้นะครับ พี่น้องสนใจก็มาตามที่อยู่เบอร์โทรของพ่อให้ไว้ ครับผม พิกัดก็ง่ายๆ ครับ หน้า ธ.ก.ส. ครับ ธ.ก.ส. บ้านเหลื่อมนะครับเด้อ มาโลด มารอเพิ่นอยู่หน้า ธ.ก.ส. เนี่ยครับ มาเบิ่งพิกัดง่ายๆ ครับ หน้า ธ.ก.ส. บ้านเหลื่อม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาผู้ชมไปเพียงแค่นี้เด้อครับ สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับผม